สวัสดีครับ นายกิติศักดิ์คุณาลิธิพล นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ สำหรับกิจกรรมด้านคุณธรรมและจริยธรรมที่เคยได้เข้าร่วมมานะครับ กิจกรรมแรกก็คืออาสากู้ภัยนะครับ เป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์คือช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอุบัติเหตุหรืออุทกภัย งานที่2นะครับเป็นงานด้านกิจกรรมของมหาวิทยาลัยกรุงเทพและก็คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ คือเป็นการทำพิธีกรสำหรับงานอีเวนต์ต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่นะครับ งานที่3นะครับเป็นงานประธานเชียร์นะครับคือเป็นประธานเชียร์ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับงานที่4นะครับเป็นงานพิธีกรนะครับของ Universiade นะครับหรือว่างานกีฬามหาวิทยาลัยโลกนะครับงานที่5นะครับงาน Volunteer Connect นะครับซึ่งจัดโดยสภากาชาดไทยนะครับซึ่งจัดมาเป็นการระดมเงินนะครับเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยสึนามินั่นเองครับงานที่6นะครับเป็นงานวิทยากรนะครับซึ่งไปบรรยายเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่หมิ่นสถาบันนะครับรวมถึง Facebook และก็ YouTube ที่มีคลิปหมิ่นสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเป็นการบรรยายให้กับพี่ๆทหารนะครับที่กองทัพบกฟัง งานที่7นะครับงานช่วยเหลือประชาชนนะครับที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับงานที่9นะครับก็คือส่งของคืนเจ้าของนะครับมีพี่คนนึงเนี่ยลืมโน้ตบุ๊กเอาไว้บนแท็กซี่นะครับแล้วก็ทีนี้มีพี่แท็กซี่เนี่ยมาขอความช่วยเหลือว่าให้ช่วยหาข้อมูลในโน้ตบุ๊กหน่อยว่าเจ้าของเป็นใครนะครับก็เลยหาข้อมูลจนเจอตัวเจ้าของนะครับแล้วผมก็นำไปส่งให้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรนั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นผลงานการประกวดรวมถึงกิจกรรมที่ได้เข้าร่วมนะครับเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับรางวัลแรกนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศ BU Web Contest นะครับรางวัลที่2นะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศการประกวดเว็บไซต์ของ MSIG Web Contest ครับงานที่3นะครับเป็นการออกแบบเว็บไซต์ของบริษัทไทย Intercontinental Group จำกัดครับงานที่4นะครับเป็นการออกแบบเว็บไซต์ของ Rotary Youth Exchange ประเทศไทยงานที่5นะครับเป็นการออกแบบเว็บไซต์ของ IBMP InnovBiz ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับงานที่6นะครับออกแบบเว็บไซต์ของโครงการหมู่บ้าน Villa Molle หัวหินงานที่7นะครับออกแบบเว็บไซต์ของ BS Court งานที่8นะครับเป็นการเข้าร่วมโครงการ BU Startup Project งานที่9นะครับเป็นการตัดต่อรายการนะครับของ ISC นะครับ SP Clinic รายการเตะปาก และก็รายการแกว่งเท้าหาบ้านครับและสุดท้ายนะครับเป็นการเข้าร่วมโครงการสหกิจศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีณบริษัท Red Onion จำกัดครับสวัสดีครับ